จากการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เดินทางเยือนกัมพูชาในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หารือความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างกัน นายฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ได้นำคณะมาประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมไทยกัมพูชาอย่างไม่เป็นทางการในประเทศไทย ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานร่วม ได้มีการตกลงขยายความร่วมมือในด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม และตั้งเป้าเพิ่มมูลค่าการค้าเป็น สาม เท่าภายใน ห้า ปี เพื่อติดตามความคืบหน้าการหารือระหว่างสองประเทศ และเพื่อประเดิมยุทธศาสตร์ Deepening อาเซียน โดยมี ซี แอล เอ็ม วี as our Home Market รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ดอกเตอร์สุวิทย์เมษินทรีย์ ได้นำคณะผู้บริหารระดับสูงภาครัฐและเอกชน เยือนกัมพูชา ผลักดันการค้าและการลงทุนของไทยในกัมพูชา ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้หารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กัมพูชา นำเสนอขยายความร่วมมือทางการค้าให้เป็นไปตามเป้าที่ตั้งไว้ และกล่าวปาฐกถากับนักธุรกิจกัมพูชาและนักธุรกิจไทย แสดงเจตจำนงทางการค้าและดำเนินธุรกิจของไทยในกัมพูชา ต่อจากนั้นนักธุรกิจไทยและกัมพูชารวม สองร้อย ราย เจรจาธุรกิจร่วมกัน เป็นประธานเปิดงาน Top Thai Brands ส่งเสริมแบรนด์ไทยสู่ต่างประเทศ จัดในวันที่ สามถึงเจ็ด กุมภาพันธ์
អឺកំពុងតែដើរមើល <laughs> អត់ទាន់មានចាព្រោះអត់ទាន់ដឹងថាមានអីខ្លះទើបតែថ្ងៃដំបូង។
เป็นสักขีพยานการลงนามระหว่างผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์สตาเลียน กับตัวแทนจำหน่ายในกัมพูชา เปิดตลาดครั้งแรกในอาเซียน จะขยายสู่ลาวและเมียนมาต่อไป พบกับนักธุรกิจกัมพูชาและนักธุรกิจไทยที่ลงทุนในกัมพูชา ณ เมืองเสียมเรียบ ได้ตอกย้ำความตั้งใจของรัฐที่จะขยายการค้าการลงทุนและความร่วมมือเพิ่มมากขึ้น กระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้ายอดส่งออกในอาเซียน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เติบโต หกเปอร์เซ็นต์ ซี แอล เอ็ม วี สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ขยายลงทุนอาเซียนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สาม ปี จากปัจจุบันลงทุนแล้วกว่า สามหมื่น ล้าน ตั้งเป้าไทยเป็นหนึ่งในห้าของประเทศที่ลงทุนธุรกิจบริการในอาเซียนมากสุด และเป็นศูนย์กลางทางการค้าระหว่างประเทศ